เสียงฝนซัดกระหน่ำไม่หยุดตลอดทั้งคืน จนเช้าของวันใหม่กลายเป็นม่านหมอกหนาทึบที่ปกคลุมทั่วสวนลำไยของบ้านศรีกมล เรือนใหญ่กลางสวนเงียบงัน มีเพียงเสียงน้ำฝนกระทบสังกะสีและเสียงร้องไห้สะอื้นของผู้คนที่ยังไม่จางหายจากศาลาหน้าบ้าน กลิ่นดินเปียกปกกลิ่นธูปอบอวลทำให้หัวใจของคนที่ยืนอยู่หน้าหีบศพสั่นสะเทือน ชายหนุ่มในเสื้อดำตัวเรียบ ใบหน้าเรียบเฉยแต่ดวงตาเต็มไปด้วยสิ่งที่ยากจะอธิบาย เขาคือคมกิจเจ้าบ่าวในงานศพของภรรยา คนเราเอ้ย ชะตากรรมมันช่างกลั่นแกล้งแท้ๆ เสียงแม่ใหญ่อรุณเจ้าของบ้านเอ่ยแผ่วเบาพลางเช็ดน้ำตา เพิ่งจะได้แต่งลูกให้คนดีๆแท้ๆ ยังไม่ทันได้อุ้มหลานเลย คมกิจก้มศีรษะให้ผู้คนที่มาร่วมงาน สายตาหลายคู่มองเขาอย่างเวทนา บางคู่ก็แฝงแววสงสัย ไม่มีใครพูดออกมาตรงๆ แต่ทุกคนในหมู่บ้านรู้ดีว่า การแต่งงานของเขากับเดือนเต็ม ลูกสาวคนโตของแม่ใหญ่ไม่ได้เกิดจากความรัก กลางเสียงสวดอภิธรรม คมกิจยืนนิ่ง เขาแทบไม่รู้ว่าตัวเองกำลังอยู่ตรงไหน ในใจเขาเงียบ ราวกับถูกดูดเสียงออกไปจนหมด เหลือเพียงเสียงฝนที่ซัดใส่บานหน้าต่างไม้ เดือนเต็มผมขอโทษ เขาพึมพำในใจ 3 เดือนก่อนเขายังเป็นเพียงคนงานในสวน ลูกชายคนยากจนที่มาทำงานรับจ้างเก็บลำไยแลกข้าวสารกินวันต่อวัน แต่เพราะเหตุคืนนั้นที่ไม่มีใครลืม เขากลายเป็นคนผิดและถูกบังคับให้รับผิดชอบ เดือนเต็มไม่เคยรักเขา ส่วนเขาก็ไม่เคยรักเธอ แต่ในคืนฝนตกอีกคืนหนึ่ง เมื่อเดือนเต็มวิ่งหนีจากบ้านมาร้องไห้ใต้ต้นลำไย คมกิจแค่เข้าไปปลอบ ทว่าใครบางคนเห็นภาพนั้นและตะโกนลั่นบ้าน วันรุ่งขึ้นเขาถูกลากมาที่เรือนใหญ่ และแม่ใหญ่อรุณพูดเพียงว่า ถ้าความบริสุทธิ์ของลูกข้าถูกเอ็งแตะ เอ็งก็รับผิดชอบ ไม่มีข้อแม้ หลังพระสวดอภิธรรมสุดท้ายจบ ผู้คนทยอยลุกออกจากศาลา ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันกับเสียงฝนที่ยังตกอยู่ไม่หยุด แม่ใหญ่อรุณเดินเข้ามาหาคมกิจ สีหน้าเธอซีดเซียว แต่อำนาจในน้ำเสียงยังคงชัดเจน คมกิจหลังจากเผางานศพลูกแม่แล้ว แม่อยากให้เอ็งอยู่ต่อในบ้านนี้ ครับแม่ใหญ่ อย่าเรียกแม่ใหญ่สิ เรียกแม่อย่างที่เดือนเต็มเคยเรียก เขานิ่งไปครู่หนึ่งครับแม่ น้ำเสียงนั้นเบา ราวกับกลืนคำไว้ในลำคอ แม่ใหญ่อรุณยิ้มทั้งน้ำตา เธอยื่นมือมาลูบไหล่เขาอย่างแม่ที่เอ็นดูลูกชาย ตั้งแต่นี้ไปเอ็งก็เป็นคนของบ้านนี้ เป็นลูกชายแม่ เป็นลูกเขยที่เดือนเต็มฝากไว้ อย่าหนีไปไหนอีกเลยนะลูก คมกริชพยักหน้าแต่แววตาของเขาไม่ได้สื่อถึงการยินดี ตรงกันข้ามมันเต็มไปด้วยความหน่วงแน่นเหมือนมีบางอย่างกดทับอยู่ในใจจนแทบหายใจไม่ออก คืนนั้นหลังงานศพผ่านไปบ้านทั้งบ้านเงียบสนิทมีเพียงเสียงฝนที่ยังตกไม่หยุดเหมือนเมื่อเช้า คมกริชนั่งอยู่ตรงชานเรือนมองออกไปในความมืด เขาเห็นเปลวไฟจากศาลาไกลๆยังลุกไหม้อยู่ตรงที่ตั้งหีบศพ กลิ่นควันธูปยังติดอยู่ในอากาศ เขายกขวดเหล้าขึ้นจิบเงียบๆก่อนจะถอนหายใจยาว ถ้าคืนนี้เธอยังอยู่ ฉันจะพูดไหมว่าฉันไม่เคยรักเธอ เขาพึมพำกับตัวเอง เสียงฝนตอบกลับด้วยจังหวะถี่ขึ้นบนหลังคา ลมหอบเอากลิ่นดินเข้ามาในเรือนเย็นเฉียบ แต่ฉันก็ไม่ได้เกลียดเธอเดือนเต็ม ฉันแค่ไม่อยากอยู่ในพันธะที่ไม่ได้เกิดจากหัวใจ ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากท้ายสวน เสียงฝีเท้าเหยียบดินแฉะๆและเงาเคลื่อนไหวบางอย่างตรงเรือนเก่าหลังไม้ไผ่ขมวดคิ้วหยิบตะเกียงขึ้นแล้วเดินลงบันได ใครนะเสียงเขาดังแข่งกับฝนไม่มีคำตอบนอกจากเสียงลมพัดไม้ไผ่ไหว เขาเดินเข้าไปใกล้และเห็นรอยเท้าเปียกอยู่บนพื้นดินชุ่มน้ำ มุ่งเข้าไปยังเรือนเก่าที่เคยเป็นห้องเก็บของของแม่ยาย ประตูไม้เก่ากรอบแกรบเมื่อเขาเปิดออก ภายในมืดสนิท แต่เขาเห็นเงาเคลื่อนไหวแวบหนึ่ง เงานั้นเล็กและบอบบาง ไม่ใช่คนงานแน่ ออกมานะ ฉันไม่ทำอะไร เขาพูดเสียงเรียบ แต่แววตาเต็มไปด้วยความระแวดระวัง เงานั้นหยุดนิ่งแล้วค่อยๆขยับเข้ามาในแสงตะเกียง คมกริชชะงัก หัวใจเขาเต้นแรงแทบหลุดออกมา หญิงสาวในชุดผ้าซิ่นเปียกน้ำยืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าเธอซีดขาวแต่ดวงตากลมโตคุ้นเคยอย่างเจ็บปวด ริมฝีปากสั่นระริกก่อนจะเอ่ยเสียงเบาแทบไม่ถึงหู อย่ากลัวนะ ฉันเอง เดือนแรม คมกริชถอยไปครึ่งก้าว เดือนแรมงั้นเหรอ เขาแทบไม่เชื่อสายตา เพราะคนทั้งบ้านเชื่อว่าเดือนแรมตายไปแล้วตั้งแต่คืนที่เธอหนีออกจากบ้าน หญิงสาวพยักหน้าช้าๆ น้ำฝนไหลตามเส้นผมลงมาที่แก้ม ฉันกลับมาแต่ขอร้องอย่าบอกใครว่าฉันอยู่ที่นี่ เธอหายไปตั้งหลายเดือน ทุกคนคิดว่าเธอตายไปแล้วน่ะหรอ เธอแค้นหัวเราะเสียงแผ่ว บางทีการตายก็ง่ายกว่าการกลับมาเห็นสิ่งที่พังไปหมดแล้ว คมกริชมองเธอในความมืด ความเหมือนกับเดือนเต็มทำให้หัวใจเขาหล่นวูบ แต่ในแววตาของเดือนแรมต่างออกไป เต็มไปด้วยบาดแผล ความแข็งแกร่งและความเศร้า กลับมาทำไมเดือนแรม เพื่อหาความจริง เธอตอบสั้นๆ เดือนเต็มตายเพราะอะไร คมกริชเธอเชื่อไหมว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ เสียงฝนยังคงตกไม่หยุด ม่านน้ำโปรยลงมาจากหลังคาเรือนเก่าราวกับฟ้ากำลังร่วมร้องไห้กับความลับที่ทั้งสองแบกรับไว้ในใจ คมกริชยืนมองหญิงสาวตรงหน้า เงาร่างบอบบางที่เขาคิดว่าจะไม่มีวันได้เห็นอีก เดือนแรมฝาแฝดของเดือนเต็มใบหน้าเหมือนกันราวกับส่องกระจก แต่ในแววตาของเธอมีบางอย่างที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เดือนแรมจ้องเขาตรงๆ ฉันรู้ว่าพี่สาวฉันไม่ได้ตายเพราะตกบันไดอย่างที่ทุกคนพูด พูดอะไรออกมานี่เดือนแรม เสียงเขาเข้มขึ้นทันที หมอที่อำเภอก็ยืนยันแล้วว่าเป็นอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเหรอ เธอแค้นหัวเราะเบาๆ น้ำเสียงเจ็บลึก แล้วทำไมถึงมีรอยช้ำบนต้นคอพี่เดือนเต็ม แล้วทำไมสร้อยของพี่ถึงไปอยู่ในมือของนายคำลน คมกริชเงียบงัน เสียงฝนเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ดังกว่าระหว่างทั้งคู่ สายฝนแลบผ่านหน้าต่างเรือนเก่าเผยให้เห็นแววตาที่สั่นไหวของเขา เธอหมายความว่ายังไง ฉันกลับมาที่นี่เพราะฉันสงสัย เดือนแรมพูดช้าๆ วันก่อนพี่สาวเขียนจดหมายถึงฉัน เธอบอกว่าเธอกลัว เธอรู้ว่ามีคนอยากให้เธอตาย คมกริชนิ่งไปราวกับเวลาหยุดเดิน จดหมายนั้นเธอมีอยู่จริงหรือ ฉันเก็บไว้กับตัว เดือนแรมดึงกระดาษเก่าออกมาจากถุงผ้าเปียกชื้น ตัวอักษรซีดจางแต่ยังพออ่านได้ ถ้าฉันเป็นอะไรไป บอกคมกริชว่าอย่าไว้ใจใครในบ้านแม้แต่แม่ คำสุดท้ายเหมือนมีดกรีดกลางใจชายหนุ่ม เขาเงยหน้ามองเดือนแรมด้วยดวงตาเริ่มสั่นระริก แม่ใหญ่ เธอจะบอกว่าแม่ใหญ่เกี่ยวข้อง ฉันไม่แน่ใจ แต่ฉันรู้ว่าพี่สาวฉันไม่ใช่คนอ่อนแอที่จะพลัดตกบันไดตายง่ายๆ คมกริชสูดหายใจลึก เขาไม่กล้าพูดต่อ แม่ใหญ่อรุณ ผู้หญิงที่ให้ชีวิตใหม่แก่เขา ผู้หญิงที่บังคับให้เขาแต่งงานเพื่อรักษาหน้าตาวงศ์ตระกูล แต่ก็ปฏิบัติกับเขาเหมือนลูกชาย อย่าพูดแบบนี้กับใครอีกนะเดือนแรม ทำไม เพราะถ้ามันเป็นความจริง มันอาจจะฆ่าเธอได้ เดือนแรมมองเขาอย่างไม่เข้าใจ เธอรู้ว่าเขาเป็นคนเงียบ และอดทน แต่ตอนนี้ในแววตาเขามีบางอย่างมากกว่านั้น คมกริชเธอรู้อะไรใช่ไหม ฉันไม่รู้ เขาตอบสั้นๆ แต่แววตากลับหลบ โกหก เธอเข้ามาใกล้ ถ้าเธอไม่รู้ เธอจะไม่สั่นแบบนี้ คมกริชหลับตาแน่น ฉันไม่อยากพูดถึงมัน งั้นฉันพูดเอง เดือนแรมสวน คืนนั้นที่ฉันหนีออกจากบ้าน ฉันเห็นทุกอย่าง ฉันเห็นพี่เดือนเต็มร้องไห้อยู่กับแม่ใหญ่ เห็นแม่ใหญ่ให้ยาอะไรบางอย่างกับพี่ บอกว่าเป็นยาช่วยให้นอนหลับ แต่พี่ไม่ยอมกิน หลังจากนั้นฉันก็หนีออกมาเพราะกลัว เสียงฝนข้างนอกกลายเป็นอื้ออึงในหัวใจของคมกริชเขากำหมัดแน่น ความทรงจำในคืนที่ทุกอย่างพังทลายกลับมาชัดเจน คืนที่เดือนเต็มร้องไห้บอกเขาว่าแม่ไม่เข้าใจฉันเลย เดือนแรมเขาเอ่ยเบาๆ เธอรู้ไหมว่าเธอกลับมาทำให้ทุกอย่างอันตรายขึ้น ฉันรู้แต่ฉันจะไม่หนีอีก ถ้าใครรู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ โดยเฉพาะแม่ใหญ่ เธอคิดว่าเขาจะยอมหรอ เดือนแรมเม้มริมฝีปาก ดวงตาแดงรื้อ แม่ใหญ่ไม่ใช่คนเลว แต่บางครั้งความรักของแม่ก็ทำร้ายคนได้ยิ่งกว่าความเกลียด ในขณะเดียวกันที่เรือนใหญ่ แม่ใหญ่อรุณนอนไม่หลับ เสียงฝนเหมือนตอกย้ำความว่างเปล่าของบ้าน ลุกขึ้นจุดตะเกียงแล้วมองรูปถ่ายลูกสาวบนโต๊ะไม้ เดือนเต็มเอ้ย ถ้าแม่รู้ว่ามันจะลงเอยแบบนี้ แม่จะไม่บังคับเอ็งเลย เธอพูดทั้งน้ำตาแล้วหยิบสร้อยทองเส้นหนึ่งขึ้นมาดูสร้อยเส้นนั้นมีรูปจี้พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ลักษณะที่ลูกสาวฝาแฝดทั้งสองเคยใส่คู่กัน เดือนแรมเอ็งอยู่ที่ไหน เธอกระซิบแผ่ว แม่คิดถึงเอ็งนะลูก น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ในแววตาแฝงบางอย่าง ความกลัวและความรู้สึกผิดไม่มีใครรู้แน่ กลับมาที่เรือนเก่า เดือนแรมเริ่มจุดตะเกียงเพิ่มให้สว่างขึ้น คมกฤชยังยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นราวกับกำลังคิดหนัก เธอจะอยู่ที่นี่ได้ยังไงเดือนแรม บ้านหลังนี้มีแต่คนของแม่ใหญ่เดินพลุ้นพล่าน ฉันจะอยู่เรือนนี้แหละ ไม่มีใครกล้าเข้ามา เพราะเขาว่ามีผีสิง เธอพูดยิ้มบางๆ เธอกลับมาทั้งทีอย่าทำเหมือนตัวเป็นผีสิ เดือนแรมหัวเราะเบาๆ บางครั้งการอยู่ในเงามืดปลอดภัยกว่าการอยู่ในที่แสงสว่าง เธอหันไปมองฝนที่ตกด้านนอก เธอคงเกลียดฉันสินะ ถ้าไม่ใช่เพราะฉัน เธอคงไม่ต้องแต่งงานกับพี่เดือนเต็ม คมกฤชเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดช้าๆ ฉันไม่เคยเกลียดเธอเลยเดือนแรม แต่เธอก็ไม่ได้รักฉัน ใช่ เขาพูดตรงๆ แต่ฉันก็ไม่ได้รักเดือนเต็มเหมือนกัน คำพูดนั้นเหมือนลมหนาวพัดผ่านหัวใจของทั้งคู่ งั้นเธออยู่กับพี่เพราะอะไร เพราะฉันไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ คมกฤชตอบ ฉันเป็นแค่คนสวนจนๆ แม่ใหญ่พูดคำเดียวทุกคนในบ้านต้องฟัง เธอมองหน้าเขาอย่างเข้าใจ เธอเป็นลูกเขยจำเป็น ใช่ เขายิ้มจางๆ ลูกเขยจำเป็นที่ไม่มีใครอยากได้ เสียงฟ้าดังสนั่น ฝนเทกระหน่ำจนตะเกียงเกือบดับ เดือนแรมสะดุ้ง คมกฤชรีบเข้ามาช่วยปิดหน้าต่างไม้ มือทั้งสองชนกันโดยไม่ตั้งใจ ความอบอุ่นแผ่ซ่านปลายนิ้วของทั้งคู่ รุ่งเช้าฝนหยุดตก หมอกหนาจางลงเผยให้เห็นท้องทุ่งนาเขียวขจี แม่ใหญ่อรุณเดินออกมาหน้าศาลบ้าน มองไปทางเรือนเก่าท้ายสวนอย่างครุ่นคิด เธอเหมือนรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งเปลี่ยนไป ในเรือนเก่านั้นเดือนแรมยืนอยู่ตรงหน้าต่าง มองแสงแรกของวัน ข้างหลังเธอคมกฤชยืนพิงเสาเงียบๆ และในเช้าวันนั้นท่ามกลางสายหมอกที่คลี่คลุมสวนลำไย ลูกเขยจำเป็นกับหญิงสาวที่ฟื้นจากความตายต่างไม่รู้เลยว่าการกลับมาพบกันครั้งนี้จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความจริงอันมืดมิดที่จะเปลี่ยนชะตาทั้งคู่ไปตลอดกาล เสียงฝนจากคืนก่อนหยุดตกแล้ว แต่ความชื้นยังแผ่ซ่านอยู่ทั่วสวนลำไย กลิ่นใบไม้เปียกและดินชื้นยังอบอวลไม่จาง มันทำให้คมกฤชรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก เช้าวันนั้นแม่ใหญ่อรุณเรียกเขาเข้าไปหา เธอนั่งอยู่บนเก้าอี้หวายหน้าศาลบ้าน ใบหน้าอิดโรยแต่ยังแฝงแววตาขรึมของคนผ่านชีวิตมามาก คมกฤชคืนก่อนข้าเห็นเอ็งเดินเข้าไปท้ายสวนกลางดึก ครับ ผมได้ยินเสียงหมาเห่า คิดว่ามีคนแอบเข้ามา แล้วเจอไหม ไม่ครับ อย่าให้ใครลอบเข้ามาได้อีก บ้านเรามีแต่ของมีค่า โดยเฉพาะตอนนี้ เธอหันมองไปรูปลูกสาวบนผนัง น้ำเสียงสั่นลงเล็กน้อย ข้าไม่อยากเสียอะไรไปอีกแล้ว คมกฤชนิ่งฟัง เธอไม่พูดตรงๆ แต่เขารับรู้ว่าแม่ใหญ่ยังไม่ไว้ใจเขาเต็มร้อย ในวันนั้นเดือนแรมและคมกฤชนัดพบกันใต้ต้นลำไยหลังเรือนเก่า เงามืดโอบล้อม พวกเขาพูดกันด้วยเสียงกระซิบ เดือนแรมหยิบสมุดเล็กจากกระเป๋า เธอเปิดเผยรายชื่อและเบาะแสบางอย่าง นี่คือสิ่งที่ฉันพบ เอกสาร บันทึก และชื่อคนที่เกี่ยวข้อง เธอกล่าว คมกฤชรับมาดู ใบหน้าแสดงความสนใจผสมกับความกังวล แรมพยักหน้าฉันรู้ แต่ฉันไม่สามารถนิ่งดูดายได้อีกแล้ว พวกเขาเริ่มวางแผนอย่างลับๆ คมกฤชเสนอ เราต้องแอบเข้าไปดูห้องเก็บของของแม่ใหญ่ อาจมีหลักฐาน เดือนแรมตอบใช่ และฉันจะช่วยเธอเก็บความลับนี้ พวกเขาสัมผัสถึงพันธะที่เกิดขึ้นจากความเจ็บปวดและความลับ ในคืนนั้นภายใต้เงาจันทร์ทั้งคู่ยืนร่วมกันด้วยความสงบ แต่ในใจเต็มไปด้วยคำมั่นสัญญา เช้าวันต่อมาข่าวลือในหมู่บ้านเริ่มแพร่กระจาย มีคนเห็นคมกฤชและเดือนแรมเดินไปมาด้วยกันในที่ลับ ทำให้เกิดกระแสสงสัยมากขึ้น แม้ในบ้านเองแม่ใหญ่อรุณก็เริ่มจับตามองทั้งคู่ คมกฤชเธอรู้หรือเปล่าว่าเขาทำอะไรอยู่ เสียงกระซิบของญาติในบ้านดังขึ้น คมกฤชยิ้มบาง ผมรู้และผมหาคำตอบให้ได้ เดือนแรมยืนอยู่ข้างเขา เธอหลับตาอย่างเหนื่อยล้า แต่สายตาเธอเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่น ไม่ว่าใครจะอยู่เบื้องหลัง เราจะหาความจริงให้ได้ ฝนเริ่มตกอีกครั้ง เหมือนฟ้ากำลังบอกให้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ เรือนไทยหลังใหญ่ของบ้านใหญ่แม่อรุณเต็มไปด้วยแขก ญาติพี่น้องและชาวบ้านที่มาร่วมงาน กลิ่นธูปและเสียงระฆังปกคลุมบรรยากาศด้วยความศักดิ์สิทธิ์ เดือนแรมสวมชุดสีขาวเรียบง่ายเดินเข้ามาในงานพร้อมคมกฤช สายตาของผู้คนหันมาจับจ้องเธอทันที เสียงกระซิบดังก้อง เธอคือใครกัน นายคำลนยืนอยู่มุมหนึ่ง เธอเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไป เป็นความหวาดระแวง เดือนแรมก้าวขึ้นไปบนแท่น เสียงเธอสั่นแต่มั่นคง ข้าพเจ้าคือเดือนแรม ฝาแฝดของเดือนเต็ม ผู้คนในงานเงียบกริบ คมกริบยืนแน่นข้างเธอ มือกำแน่นจนเห็นเส้นเลือด เดือนแรมหายใจลึกก่อนพูดต่อ ข้าพเจ้ารู้ความจริงว่าเดือนเต็มไม่ได้ตายโดยอุบัติเหตุ เสียงกระซิบในงานเริ่มหนาหูขึ้น นายคำลน เจ้าและคนงานของเจ้าวางยาเดือนเต็มเพื่อให้มรดกเป็นของแม่ใหญ่เพียงผู้เดียว จากนั้นเจ้าจะฮุบมรดกทั้งหมด เธอกล่าวเสียงหนัก นายคำลนหน้าเฝื่อตะโกน เจ้าพูดบ้าอะไร ข้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง คมกฤชก้าวขึ้นมาขวางเขา หยุดพูดปฏิเสธ เรามีหลักฐานแล้วคำลน คำลนโกรธจัด เจ้าจะมาทำลายชื่อเสียงข้าทำไม คมกิจเดินเข้ามาใกล้อย่างเคร่งเครียด คำลน วันนี้ข้าจะปกป้องเดือนแรม และจะไม่ยอมให้เจ้าเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของเธออีก เดือนแรมยืนตรง ข้ากลับมาเพื่อเปิดเผยความจริง ไม่ใช่เพื่อแย่งมรดก เสียงในงานเริ่มแบ่งเป็นสองฝั่ง ฝ่ายเชื่อและฝ่ายสงสัย คมกิจหันไปพูดกับผู้คน เขารู้ว่าเรื่องนี้ยากจะเชื่อ แต่เรามีหลักฐานและเราจะพิสูจน์ให้ได้ ทันใดนั้นนายคำลนผลักฝูงชนแล้ววิ่งออกไปจากงาน หลายคนตามไปแต่ไม่ทัน เหลือเพียงเสียงฝีเท้าห่างๆและเสียงฝนกระทบหลังคา ชาวบ้านกระซิบกัน เขาหนีไปพร้อมกับเงินกองใหญ่ แม่ใหญ่อรุณนั่งร้องไห้ในมุมเรือน เดือนแรมก้มลงจับมือแม่ใหญ่อย่างหนักแน่น แม่ ข้าจะอยู่กับแม่และปกป้องบ้านหลังนี้เอง คมกิจยืนอยู่ใกล้เดือนแรม มือเธอสั่น เขาพูดเบาๆ เราต้องทำให้มันจบ เพื่อเดือนเต็ม เพื่อแม่ใหญ่และเพื่อเรา เดือนแรมเงยหน้ามองเขาแล้วน้ำตาไหล ใช่ เราจะไม่ยอมให้ความจริงถูกฝังอีก ฝนตกหนักขึ้นคล้ายกับฟ้าร้องบอกว่าเรื่องราวนี้ยังไม่จบลงง่ายๆ บ้านใหญ่อรุณเงียบสงบลงหลังจากเหตุการณ์ในงานทำบุญครบ100 วัน สายฝนยังคงตกปรอยๆตลอดคืน กลิ่นธูปและความชื้นของดินผสมกันเป็นกลิ่นเฉพาะของบ้านหลังนี้ แม่ใหญ่อรุณนั่งอยู่บนเฉลียงไม้เงยหน้ามองฟ้า คมกิจเดินเข้ามาเงียบๆจนเธอหันไปมอง แม่ใหญ่อรุณพูดเสียงสั่น คมกิจ ข้าขอโทษที่ข้าบังคับเจ้าให้แต่งงานกับเดือนเต็ม มันเป็นความผิดของข้า คมกิจยิ้มเศร้า ไม่เป็นไรครับแม่ใหญ่ ข้ารู้แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย แม่ใหญ่อรุณน้ำตาไหล ข้าสูญเสียลูกไป และข้าก็ต้องทำร้ายเจ้าโดยไม่รู้ตัว คมกริชก้มลงรับมือของแม่ใหญ่ไว้ แม่ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ข้าเข้าใจหัวใจของตัวเองมากขึ้น เดือนแรมยืนอยู่ในห้องรับแขก มองออกไปนอกหน้าต่าง เธอเห็นฝนโปรยปราย กับเสียงฟ้าร้องไกลๆ คมกริชเข้ามาใกล้เธอเบาๆ เดือนแรม เจ้าจะอยู่ต่อจริงๆหรือว่าจากไป เดือนแรมเงยหน้ามองเขา น้ำตาคลอ ไม่อยากทำร้ายความทรงจำของเดือนเต็ม ข้าควรจากไป คมกริชพูดเสียงหนัก แต่เจ้าก็รู้ว่าใจข้าต่างออกไปแล้ว เดือนแรมกัดริมฝีปาก ข้ายังสับสน คมกริชจับมือเธอแน่น ไม่ต้องรีบร้อน ข้าจะรอเจ้าตัดสินใจ เดือนแรมสะพายกระเป๋าเดินออกจากบ้านในยามค่ำคืน ฝนตกหนักจนแทบมองไม่เห็นเส้นทาง คมกริชวิ่งตามเธอออกมา เดือนแรมหยุดก่อน คมกริชยิ้มทั้งน้ำตา ไม่ใช่แล้ว คราวนี้ข้าขอสัญญา ไม่ใช่เพราะจำเป็นอีกแล้ว เดือนแรมเงยหน้ามองเขา น้ำตาร่วง คมกริชจับมือเธอแน่น คราวนี้เพราะมันคือหัวใจของข้า เดือนแรมก้มลงสูดลมหายใจลึก ก่อนเงยหน้ายิ้มบางๆ ถ้างั้นข้าจะอยู่ ทั้งคู่ยืนใต้สายฝน เงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดคล้ำแต่สวยงาม เงาของพวกเขาส่องอยู่ใต้ต้นลำไยใหญ่ ต้นไม้ที่เดือนเต็มเคยปลูกไว้ เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการให้อภัย การเริ่มต้นและการเดินต่อไป ฝนหยุดตกลงช้าๆ เสียงฟ้าร้องค่อยๆจางหาย เหลือเพียงเสียงหัวใจของทั้งสองที่เต้นอยู่ข้างกัน